วันเดอร์คิดที่ใครก็บอกนี่แหละอนาคตฟุตบอล สุดท้ายหายกลางทาง คนแรกอัสนัน ยานาไซตอนนั้นแมนยูบอกนี่แหละ กิ๊กคนใหม่ ผ่านไปไม่กี่ปีหายครับ เหมือน Wi-Fi ตอนฝนตก คนต่อมาแจ็ควินแชร์ เอ้ยแจ็ควิลเชียร์ปี สองพันสิบ เขาคือเด็กวัย สิบแปด ที่ยืนสู้กับชาบีและอิเนตาได้ เขาเจ็บหนัก สิบเจ็ด ครั้งภายใน หก ปี ลงเล่นเฉลี่ยไม่ถึง สิบห้า นัดต่อซีซั่น จนต้องแขวนสตั๊ดตอนอายุแค่ สามสิบ อีกคนหนึ่ง เดเล่ อัลลี่จากดาวรุ่งอังกฤษ สู่คนที่หายไปก่อนวัย สามสิบ ปี สองพันสิบหก เดเล่ อัลลี่ยิง สิบแปด ประตู แอสซิสต์ เจ็ด ได้รางวัลดาวรุ่งแห่งปี สอง สมัยติด แต่หลังจากนั้น สี่ ปีต่อมา เขายิงรวมกันไม่ถึง สิบ ลูก ดาวรุ่งแห่งอนาคตเหลือแค่ ชื่อที่คนพูดถึงด้วยความเสียดาย และคนสุดท้ายเจาฟิลิกเด็กอายุ สิบเก้า ที่ทั้งโลกเชื่อว่าจะเป็นโรนัลโดคนต่อไปแต่หลังจากนั้นสถิติใน สี่ ฤดูกาลยิงเฉลี่ยไม่ถึง หก ประตูต่อปี ยืมไปเชลซี ย้ายไปบาร์ซ่า แต่ยังไม่เปรี้ยงทุกคน คิดว่ามีใครอีก คอมเมนต์